สวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมอีกแล้วนะฮะ TbomCH นะครับรีบเกม Free Fire นี่ Free Fire ก็อัปเดตกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ แต่วันนี้พี่บอมก็จะมาสอนนะครับ ตามเพื่อนกลับมาหรือว่าหาเพชรฟรีๆนั่นเองนะครับ เราจะได้เพชรฟรีเลยนะทุกคนนะครับ ตามปกเลยนะครับนะ ก็จะมาสอนให้นะครับเนาะหลายคนถามเข้ามาให้บอมสอนหน่อยนะครับ ได้เลยนะครับผมก็มานะครับผมเนาะก่อนอื่นที่เราจะไปดูว่ากิจกรรมสอนรับเพชรเนี่ยมันคืออะไรตรงไหนนะฮะก็วันนี้นะครับมีกิจกรรมเติมเพชรหรือว่า top up นั่นเองนะครับเติมเพชรครบ ซาเก้าเก้านะครับรับไปเลยโทเค็นอัปเกรดนะครับหนึ่งร้อยโทเค็นเนาะแล้วก็จะเป็นนี่เลยเติมครบรับตัวละครจัสตินบีเบอร์นะครับสองร้อยเก้าสิบเก้าได้ทั้งแพ็คเลยนะครับถ้าใครไม่อยากเติมนะฮะก็ไปเล่นอ่าตรงกิจกรรมใหม่นั่นเองนะครับอืมสายฟรีก็ได้นะครับไม่ต้องเติมแต่ถ้าเติมแล้วมันจะได้ชุดนะครับทุกคนเนาะจะได้ชุดของจัสตินบีเบอร์ที่ใส่อยู่นะครับผมนะเติมครบสองเก้าเก้านะฮะแล้วก็เป็น skin มีดคาตานะนะครับสองสี่เก้าเก้านะครับอืมกิจกรรมประมาณนี้นะครับสำหรับสายเติมนะครับแล้วก็วันนี้อัปเดตเข้ามาล่าสุดเลยนะครับก็จะเป็นกิจกรรมแพ็คแฟชั่นตัวละครอาชญากรรมปล้นโลกนะครับซึ่ง ตรงนี้เลยนะฮะไม่มีการันตีนะครับซึ่งมีแค่อะไรดีนะครับอ่าไม่มีให้แลกด้วยนะครับมีโทเค็นไปให้แลกใช่ไหมแต่แลกตัวนี้ไม่ได้นะครับซึ่งแลกได้แค่เสื้อพวกนี้นะครับอ่านะฮะก็สามารถสุ่มก็ได้ส่วนตัวพี่บอบีแล้วนะครับในราคาเจ็ดสิบเก้านะครับผมไม่มีเพชรม่วงด้วยนะครับตอนแรกดูว่าพีเพชรบวกนะครับไม่มีเนาะเดือนครั้งสิบเก้าเพชรอันนี้ห้าบวกหนึ่งเป็นเจ็ดสิบเก้านะครับชุดก็ประมาณนี้นะครับเวลาเราวิ่งอ่ะทุกคนมันจะเปลี่ยนสีได้นะครับอ่าโคตรเท่นะครับผมบอกเลยว่าโคตรเท่นะครับอ่ะเดี๋ยวแต่งให้ดูนะครับบอกเลยว่าเท่มากๆนะครับสำหรับจรชนปล้นโลกตัวนี้นะครับอ่านี่เปลี่ยนสีได้นะครับโคตรเท่นะครับอ่าเปลี่ยนสีได้อ่าเท่ป่ะทุกคนโอ้โหนะแล้วบีก็ยังเปลี่ยนอ่ะทุกคนโคตรเจ๋งนะฮะแล้วก็กิจกรรมสายฟรีนะครับที่หลายๆคนรอคอยนะครับที่แบบว่าพี่อันไหนอ่ะเติมเพชรอะไรอะไรอย่างงี้นะครับตรงนี้อย่าลืมมารับเพชรกันด้วยนะครับซึ่งหลายๆคนน่าจะลืมนะครับนี่นะรับเพชรฟรีสองร้อยห้าสิบเพชรนะครับใครที่ซื้อชุดไปตอนนั้นนะครับอืมเหลืออีกเก้าสิบเก้าก็วันที่หนึ่งเนาะโอเคแล้วก็กิจกรรมตรงนี้นะครับลดยกคลังพลังท้ายเดือนนะครับลดส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมโอกาสได้มากขึ้นสองเท่านะครับซึ่งลดทั้งตู้เลยนะครับเนี่ยลดจากหกสิบเหลือสามสิบลดครึ่งราคานะครับประมาณนี้เลยนะครับใครไม่ได้สุ่มก็สุ่มได้นะบัตรอันนี้ก็ลดนะครับโอ้โหบัตรก็ลดหรอเกินนะครับทุกคนนี่บัตรก็ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโอ้โหใครรอสุ่มดีว่าสุ่มได้เลยนะครับทุกคนเนี่ยเออนะครับก็สามารถสุ่มก็ได้เนาะเขาลดราคานะครับก็สามารถมาสุ่มมาแจมกันได้นะครับส่วนตัวให้ว่ามีแล้วเนาะก็เลยไม่ได้สุ่มให้ดูนะครับอืม ก็ประมาณนี้ครับหลักๆนะครับที่แบบว่าเข้ามานะครับอืมสายฟรีก็อย่าลืมมาเล่นกันด้วยนะจะตรงจะตีคอนเสิร์ตนะครับตรงนี้อย่าลืมมาเล่นด้วยนะครับอืมรับตัว skin รถฟรีเนาะโอเคหลายๆคนที่บอกว่าเฮ้ยบอมตัวละครมันรับฟรีตรงไหนนะครับเข้ามาตรงนี้นะฮะเดี๋ยวบอกกันนิดหนึ่งแล้วกันเนาะแล้วก็ ตรงนี้แคปซูลฮีโร่นะฮะเข้ามาก็ทำภารกิจด้วยนะครับซึ่งมันทำแค่หกสิบโทเค็นก็ได้ละไม่ได้ตั้งแต่เมื่อวานกันแล้วเนาะทุกคนเนาะนี่เห็นไหมได้ตัวละครฟรีนะครับอืม แล้วก็อื่นๆก็เป็นของประมาณนี้ครับเลือกๆไปนะครับเป็นโทเค็นนั่นแหละหลักๆเนาะมา หลายคนน่าจะรอแล้วว่ารับเพชรฟรีชวนเพื่อนฟรีได้ยังไงพี่บอมนะครับมาตามพี่บอมมาเลยครับจะสอนตรงนี้นะครับผมเนาะก่อนอื่นเลยให้เราเข้า Google นะครับเข้า Google แล้วนะครับมันจะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับ Google Chrome นะฮะอ่ะ แล้วก็พิมพ์ไปว่าเติมเกมนะครับอ่าแล้วก็ tipme dot com อันแรกเลยชึบคลิกไปเนาะให้บอมเล่นในคอมนะแล้วก็เข้า ยู ไอ ดี ตัวเองให้เรียบร้อยนะครับหรือว่า เข้าตัวเองนี่แหละนี่มันก็จะมีว่าชวนเพื่อนเข้ามาช็อปนั่นเองหรือว่าเข้ามาซื้อนั่นเองรับรางวัลไปเลยนะครับเช็คยอดของคุณนะครับส่วนลด เข้าไปนะครับ ล็อกอินให้เรียบร้อยด้วยนะทุกคนนะครับนี่มันจะมีชวนเพื่อนมาล็อกอินสามคนจะได้บัตรคูปองนะครับสองใบนะครับแล้วก็เชิญเพื่อนมาล็อกอินอีกสามคนนะครับรับเพื่อนไปเลยนี่นะครับบัตร อ่า อีโว นะครับแล้วก็ชวนเพื่อนสองคนมาเติมเงินนะครับอ่าซึ่งเราต้องเชิญยังไงชวนเพื่อนมาเติมเงินเราก็เอาลิงก์ตรงเนี้ยทุกคนก๊อปลิงก์ตรงเนี้ยนะครับกดลิงก์ข้างล่างพี่บอมก็ได้นะครับ ใครก็ได้นะครับกดมาสองคนนะครับเอาไปเติมเกมนะครับได้แน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงคือได้แน่นอนแค่กดลิงก์แล้วก็เติมเกมสิบบาทก็ได้ก็ได้ละนะครับพี่บอมก็ได้ห้าสิบเพชรละฟรีๆเลยนะครับอืมประมาณนี้นะครับหรือว่ามีช่วยเหลือด้วยนะครับนี่เราไปเติมเงินนะฮะแค่นั้นนะครับเราแค่ไปเติมเพชรนะครับนี่สิบบาทยี่สิบบาทห้าสิบบาทเติมเท่าไหร่ก็ได้เราก็ได้เงินแค่สองคนเท่านั้นนะครับซึ่ง บอกเลยไปกับดีๆของ Free Fire เลยนะครับใครมีลิงก์มีนี่ก็กดที่บอบได้นะครับประมาณนี้นะครับก็สำหรับการเติมเพชรหรือว่าชวนเพื่อนกลับมาเติมหรือว่าชวนเพื่อนไปเติมเพชรนั่นเองนะครับก็ได้ของฟรีเนาะเราแค่ชวนเพื่อนนะทุกคนเราไม่ต้องทำอะไรนะครับให้เพื่อนเติมนะครับเราไม่ต้องเติมก็ได้แล้วรับเพชรไปเลยห้าสิบเพชรฟรีนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับ อสอนเติมหรือว่าสอน หาเพชรนะครับผมก็ประมาณนี้เนาะแล้วก็กิจกรรมในเกมอ่ะก็มีเหมือนกันนะที่หาเพชรนะครับทุกคนเนาะก็ตามเพื่อนกลับมาเนาะหลายคนนะครับนี่นะครับยังไม่ได้หาเพื่อนกลับมาก็ตามเพื่อนกลับมาด้วยนะครับได้ถึง สามหมื่น เพชรเลยนะสองเก้าเก้าเก้าอ่ะทุกคนถือว่าเยอะมากๆเลยนะเอออย่าลืมมาหากันด้วยนะครับซึ่งเป็นกล่องเนาะเออนะครับพี่บอมก็หาไม่เจอละกล่องพี่บอมหายไปไหนไม่รู้ละครับมันเยอะเกินนะครับว่าจะมาทำคลิปเปิดอยู่เหมือนกันไม่รู้จะมีคนดูหรือเปล่านะครับแต่คนดูน่าจะชอบเนาะเปิดกล่องนะครับมีตั้ง เกือบสอง สองพันนะทุกคนนะครับของพี่บอมเยอะมากอ่ะทุกคนดูดิ เออนะครับกล่องเยอะมากนะครับ สะสมไว้นานแล้วนะครับทุกคน ตั้งแต่เปิด สองพัน กล่องนั้นไปก็ไม่ได้เปิดกล่องปืนกล่องอะไรอีกเลย สะสมไปเรื่อยๆนะครับอืมนะครับ เนี่ยมันจะเป็นกล่องอ่ะทุกคนนะครับหาไม่เจอเนาะไม่เป็นไรนะครับทุกคนหาไม่เจอจริงมันเยอะนะครับก็ประมาณนี้ครับหลักๆเนาะผิดพลาดอะไรประการไหนก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ แบบถ้าได้นี่คือแบบสุดๆอ่ะหมวกเอฟเถอะหมวกเอฟเถอะนั่น เฮ้ย แล้วคือได้ดีแล้วก็คือ ไอ ดี อยู่ด้านล่างเลยนะทุกคนนี่เห็นปะ พี่บอมส่งมาเนี่ยเห็นปะ นี่ได้ ไอ ดี มาข้างล่างนี่เลยนะครับเดี๋ยวพี่บอมขอทำการ ไปใส่ให้ทุกคนดูนะครับแล้วซึ่งหลายๆคนว่าเฮ้ยพี่โกงหรือเปล่าเว็บโกงเปล่าอะไรอย่างงี้อ่ะทุกคนมาดูเพจนะครับอ่าพี่บอมจะพาทุกคนมาดูเพจนี่เพจนี้นะครับเห็นไหมอัปเดตล่าสุดเลยคือแจกทุกวันนะครับยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมดูนะครับทุกคนดูเพจนะครับอ่ะนี่ครับแจกตลอดนี่พี่นุกเกอร์ตัวจริงเสียงจริงนะครับเขามาดูได้นะครับผู้ติดตามเพจจริงต้องมีผู้ติดตามนี้ตามนี้เลยนะครับทุกคน ห้าพัน กว่าเกือบ หกพัน นะครับเห็นเปล่าเออคนถูกใจแล้วก็ติดตาม แปดพัน เก้าพัน ละนะครับเกือบหมื่นนะครับถามว่าแจกจริงไหมนะครับทุกคนก็ดูเอานะครับดูใต้คอมเมนต์เห็นไหมทำแล้วเดี๋ยวก็ได้เนี่ยรอบที่แล้วเนี่ยเห็นไหมเขาก็ ส่งจริงนะครับทุกคนนะครับก็ตามนี้เลยนะครับโอเคนะทุกคนก็ลองไปสุ่มเว็บพี่นุกเขาดูนะครับบอกเลยว่าได้จริงแน่นอนนะครับโอเคเดี๋ยวเราเข้าสู่ ไอ ดี หมวก F ให้ดูเนาะโอเคฮะเป็นยังไงบ้างครับ ไอ ดี ก็เข้าได้จริงๆนะครับสำหรับ ไอ ดี หมวก F เนาะโคตรเท่นะครับซึ่งสำหรับใครที่อยากสุ่มนะครับมีลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนี้เลยนะครับอย่าลืมไปสุ่มกันด้วยนะบอกเลยว่า เจ๋งจริงแล้วก็ดีจริงๆนะครับทุกคนจัดได้เลยนะฮะไปสุ่มกัน